อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หนูชื่อเด็กหญิงปนัดดา หลีเจริญ บทความดีๆเดือนรอมฎอนวันนี้ขอเสนอ มุมินไม่ใช่ผู้เอาตัวรอดคนเดียวโดยไม่สนผู้อื่น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แท้จริง มุมินผู้มีศรัทธาต่อมุมินผู้มีศรัทธาด้วยกันนั้นเหมือนอาคารบางส่วนที่ยึดติดอยู่กับอีกบางส่วนบันทึกโดยอัลบุคอรี แท้จริง มุมินผู้มีศรัทธานั้นมีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือกันและกัน และไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่เพียงลำพังได้ โดยไม่พึ่งพาอาศัยระหว่างพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือกันและกัน เนื่องด้วยการช่วยเหลือจะทำให้บรรดาผู้ศรัทธามีความแข็งแรงขึ้น และเพื่อที่ว่าจะไม่ให้ศัตรูของอิสลามมีชัยเหนือพวกเขา ซึ่งหากว่าพวกเขาแตกแยกกัน บาดหมางกัน พวกเขาก็จะกลายเป็นกิ่งไม้ ที่ไม่มีความแข็งแรง พร้อมที่จะงอและแตกหักได้ทุกเมื่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า และพวกเจ้าจงช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นคุณธรรม ความยำเกรง และอย่าช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นบาปและเป็นศัตรูกัน สุเราะห์อัลมาอิดะห์ อายะห์ที่สอง ดังนั้นผู้ศรัทธาจะต้องช่วยเหลือกัน เพราะพวกเขาเป็นพี่น้องร่วมศาสนาด้วยกัน โดยการที่เป็นพี่น้องร่วมศาสนาอันนี้ จะเป็นสิ่งที่ขจัดความแค้นเคือง เกลียดชัง ริษยากันระหว่างพวกเขาออกไป ผู้ศรัทธาไม่ใช่ผู้ที่เอาตัวรอดเพียงคนเดียว โดยไม่สนใจความเป็นอยู่ของพี่น้องของเขา โดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเปรียบเทียบว่าเขาคล้ายกับอาคารที่ทุกส่วนยึดติดเข้าด้วยกัน เมื่อใดที่บางส่วนเสียหาย มันก็จะทำให้ส่วนที่เหลือเสียหายไปด้วย เมื่อใดที่พี่น้องของเขาเดือดร้อนมีปัญหา มันก็เหมือนกับว่าเป็นตัวของเขาเองที่เดือดร้อนมีปัญหา ดังนั้นเขาจำเป็นที่จะต้องยื่นมือเข้าไปช่วย มุสลิมจะไม่เอาตัวรอดคนเดียว แต่มุสลิมจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือกัน และรักที่จะช่วยเหลือผู้อื่น เหมือนที่เขารักที่ผู้อื่นช่วยเหลือเขาในตอนที่เขาเดือดร้อน ความเดือดร้อนและปัญหาของพี่น้องของเรา มันก็เหมือนกับความเดือดร้อนและปัญหาของเรานั่นเอง วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์